ทีมชาติบราซิลอาจจะต้องอกหักผิดหวังจากโอกาสการได้ตัวยอดกุนซืออย่างคาร์โล อันเชลติมาบัญชาทัพในช่วงที่โคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ร้อนใจอะไรมากนักเพราะว่าล่าสุดเหมือนกับว่าจะ move on กันได้แล้ว ได้มีการประกาศแต่งตั้งโดวิลจูเนียร์เฮดโค้ชจากเซาเปาโลมารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการ ในเมื่อผู้ชายคนนี้ได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้บัญชาการทัพคนใหม่ของทีมชาติบราซิลแซมบ้า วันนี้ขอบสนามหามมาแนะขออาสาพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับโดริวัลจูเนียร์กันหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ เริ่มจากงานล่าสุดของโดริวัลจูเนียร์เลยครับ คือการเป็นโค้ชของเซาเปาโลทีมดังในลีกบราซิล ซึ่งเพิ่งกลับมาคุมทีมอีกครั้งเมื่อช่วงเมษายนเมื่อปีที่แล้ว หลายคนอาจจะงงว่าเขาคนนี้คือใครคอบอลส่วนใหญ่ไม่รู้จักเขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะประสบการณ์และเส้นทางที่ผ่านมาส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในแค่บราซิลเท่านั้น ยี่สิบเอ็ด ปีในเส้นทางสายกุนซือโดริวัลจูเนียร์ผ่านประสบการณ์การคุมทีมมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กพี่แกไปมาหมดแล้วคูเซโร ซานโตส วัสโกดากามา อินเตอร์นาซิอองนาว เอเลติโก มิเนโร ฟลาเมงโก ฟูมิเนนเซ่ พาวไมรัส แอตเลติโก พาราเนนเซ่ เซาเปาโล และอีกมากมายหลายสโมสร จนได้รับการยกย่องว่าเป็นโค้ชจอมเก่าและมากประสบการณ์คนหนึ่ง เบ็ดเสร็จแล้วตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีโดริวัลจูเนียร์ได้โอกาสคุมทีมมาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบหก นัดชนะ สี่ร้อยสิบสอง เสมอ สองร้อยสิบห้า แพ้ สองร้อยห้าสิบเก้า ยิงได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก เสีย หนึ่งพันสามสิบสี่ ลูก มีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะโดยรวมเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงครึ่ง ความสำเร็จที่ผ่านมาในเส้นทางกุนซือก็ประกอบด้วยการพาฟิเกเรนเซ่คว้าแชมป์คอมโปเอนาโตคาเตเรนเซ่มาปี สองพันสี่ พาสปอร์ตเรซิเฟ่คว้าแชมป์คัมโอเปนาโตแปนัมบูกาโนมาปี สองพันหก พาคอริติบ้าคว้าแชมป์คัมโอเปนาโตพาราเนเซ่มาปี สองพันแปด พาวัสโกดากามาคว้าแชมป์คัพโอเปนาโตบราซิลซีเรบีมาปี สองพันเก้า พร้อมกับเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด พาซานโตสคว้าแชมป์คัพโอเปนาโตเปาลิสตาปี สองพันสิบ และปี สองพันสิบหก กับบราซิลคัพปี สองพันสิบ โอ้ย เยอะไปหมด พานาซิอองนาคว้าแชมป์เรโคปาซูดาอเมริกาน่าปี สองพันสิบเอ็ด และคัพโอเปนาโตเกาโชปี สองพันสิบสอง พาแอตเลติโกพาราเนเซ่คว้าแชมป์คัมเปโอนาโตพาราเนเซ่ปี สองพันยี่สิบ และที่พีคสุดๆครับคือสมัยคุมฟลาเมงโกเพราะได้ทั้งแชมป์บราซิลคัพและโทฟี่ระดับทวีปอย่างโคปาลิเบร์ตาโดเรสปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะมาได้อีกบอลถ้วยแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม กับเซาเปาโล เรื่องรายละเอียดการคุมทีมสไตล์การคุมทีมอาจยังไม่มีภาพเห็นแบบชัดๆแต่แว่วๆมาว่าสไตล์การคุมทีมของโดริวัลจูเนียร์นั้นชอบใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีปรัชญาการเล่นเกมรุกเป็นหลักเน้นการทำชิ่งเล่นบอลไวเพื่อการสร้างสรรค์โอกาสการเข้าทำผู้เล่นกราบริมเส้นถือเป็น key man สำคัญของระบบทั้งตำแหน่งปีกรวมไปถึงฟูลแบ็กที่ต้องเติมขึ้นมาใช้ลูกครอสเป็นอาวุธส่วนยามไม่มีบอลนะครับเน้นตั้งรับผู้เล่นตำแหน่งคู่กลางจะเป็นตัวไล่บอลและมีอีกตัวคอยสแกนพร้อมรอช็อตอีกหนึ่งด่าร่วมกับผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กถึงจะมีปรัชญาเน้นบอลเกมรุกแต่ด้วยความที่ตอนเป็นนักเตะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจึงให้ความสำคัญกับการทำลายจังหวะคู่แข่งเช่นกันแน่นอนว่าชื่อของเขาอาจจะไม่ได้โด่งดังสำหรับคอบอลในยุโรปแต่ทว่าในบราซิลก็ถือว่าเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งของวงการก็ต้องรอดูแหละครับว่าผลงานเส้นทางของเขาจะไปได้สวยขนาดไหนในกับการบัญชาทัพทีมชาติบราซิลครั้งแรกในชีวิต สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ